ครับผมมาชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ รุ่นประวัติศาสตร์ตำรวจปี 62 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์ลงยาสีแดงนะครับจำนวนการจัดสร้างของเนื้อนี้ก็อยู่ที่ 2,499 เหรียญเท่านั้นนะครับผม ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับผม นั่งขัดสมาธินะครับผมแล้วจะมีดาวอยู่ข้างบน แล้วข้างๆก็จะเขียนว่าโสธรส่วนด้านล่างคำว่าโสธรก็จะมีช่อชัยพฤกษ์นะครับผม ส่วนใต้ฐานของหลวงพ่อโสธรก็จะเขียนว่านะโมพุทธายะนะครับผมตัวเลขโค้ดก็จะเป็นเลข772นะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะผมเป็นตาโล่เขนนะครับแล้วก็มีต่อโค้ด772ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เขียนว่าประวัติศาสตร์ตล2562แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวนะนะครับผม สภาพสวยมากนะครับผมไม่ผ่านการใช้นะครับผมจัดสร้างโดยกองบังคับการตำรวจสันติบาล3นะครับผม ออกปี62นะครับผม สภาพสวยงาม